กดติดตามให้ถึง 100 ซับ ไปดูคลิปกัน เย้ กดติดตาม สวัสดีนะผู้ชมกันด้วยกันนะผมพี่ลูกผมเองนะครับ วันนี้ก็จะมาที่แบบชื่อว่า Among Us EP ที่ 6 เราก็จะเลือกและ รอกันนะครับ นี่เต็มพอดี 3 2 1 ไปกัน เฮ้ย คนดีอีกแล้วอุ้ยได้ เราสามารถดูชีพจรได้ เรามาซ่อมไฟ โอเค มาซ่อมไฟตรงนี้ โอเค เรามาตรงนี้อีกที่ โอเค เฮ้ยสีขาว สีชมพูเป็นคนเจอ ผมก็ถามไปว่าที่ไหน เอาเขาโหวตกันแล้วอ่ะ ผมข้ามแล้วกัน โอเค ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนออกนะครับ เรามากดอันนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยสแกน เดี๋ยวเราค่อยสแกน โอเค เฮ้ยสับสีเขียว เฮ้ย เราบอกว่าเจอศพที่ห้องไฟ เพราะว่าศพอยู่ห้องไฟ เราก็ข้าม โอเค เอ้ามีคนโหวต2คน เราก็มาดูอันนี้เป็นอันที่4แล้ว โอ้ยผมก็ต้องกดอีกนี้อีกแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ศพสีชมพูอ่อน เราบอกว่ามันอยู่ห้องขโมยเนาะ ผมโบดสีม่วงแล้วกัน เขาบอกเป็นสีน้ำเงิน ผมไม่ค่อยเชื่อใจใครเท่าไหร่ นะทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ โอเค ตืด โอเค เรามาดูชีพจรดีกว่า เอ้ย สีม่วงตาย เฮ้ยศพอยู่ไหน อันนี้เป็นศพสีส้ม เฮ้ย ผมโหวตสีชมพูแล้วกัน สีชมพูน่าสงสัย เอาเสมอ เฮ้ย ผมเสี่ยงมากเลยอ่ะทุกคน เพราะว่ามันมีแค่3คนฆาตกร1คน เอาสีชมพูกด ไม่สีชมพูก็สี กล้วยผมบอก ผมน่าจะเป็นสีกล้วยแต่เขามาโหวตผม crewmate แพ้ เพราะผมเป็นคนดี เรียบร้อยไปรอบที่สองกันเลยครับ ตอนนี้ครับเราอยู่รอบที่สอง สองหนึ่งไปกัน เฮ้ยเราได้เป็น crewmate เอาได้ดูชีวิตจออีกแล้ว สไฟ โอเค แล้วก็ตรงนี้ มาเติมน้ำมัน เฮ้ยสีเขียวกด สีม่วงบอกว่าผมเป็น ผมบวชสีม่วง เอ้าก็มาโหวตผม3 คน เชื่อใจคน ได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอไอ้พวกนี้ โอ้สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ